กระโดดกระโดด กระโดดไปเลย หลุดโอ้โห เฮ้ยหลุดอีกแล้ว นี่ต้องวิทย์อย่างนี้โอ้โห กัด 3-4 รอบ โอ้โหหลุดไป2ตัวครับนี่ต้องโดนอย่างนี้แล้วครับมาแล้วครับไปช่อน ส่งท้ายปีครับ โอ้โหกัดเป็น10แล้วครับ เยอะครับไซส์อย่างเงี้ย โอ้โหต้องให้ใช้ความรุนแรง หลุดไป2-3เที่ยวแล้วโอ้โหได้แล้วครับ แต้มแรกครับไอช่อนส่งท้ายปีครับนี่ครับหมายอย่างเงี้ย ไซส์เงี้ยเยอะเลยครับเดี๋ยวไล่ตีเรื่อยๆครับโอ้ ครับมาแล้วครับแต้มแรกครับเช้าๆครับมีตัวเป็นโดนครับไซส์พอดีพอดีครับเนี่ยไซส์ปลาเค็มนะครับ ช่วงนี้แดดดีนะครับแดดดีก็เนี่ยครับตากแดดหลายๆตัวครับ ไม่หดตายครับช่วงโควิด ระบาดช่วงนี้ครับ ต้องหาอาหารเก็บไว้ครับ อีส้ม ตียังไงก็แดกครับโอ้โหวัด เนี่ยข้างหลังผมเนี่ยไตเยอะๆเลยครับ วัดผิดวัดถูกครับ หลุดไป2โอ้โหต้องใช้ความรุนแรงครับวัดปิวเลยครับ วัดปลาหมอเลย สวัสดีครับเช้าๆนี้ เจอครับไปเรื่อยๆครับ กันครับกันแล้ว กันแล้ว กันแล้วครับมาครับโอ้หลุดอีกแล้ว โอ้โห กันแล้วครับ กันแล้วครับโอ้โหมาแล้วครับแต้มมาแล้วครับโอ้โหตีสองไม้โดนแล้วครับ โอ้โหไซส์สวยแล้วครับ ปากคลองครับปากคลองครับ โดนแล้วเต็มเต็มครับเต็มเต็มเดี๋ยว โอ้เนี่ยตีครับ พุ่มเนี่ยครับตีสองไม้โดนแล้วครับ เอาขึ้นครับเดี๋ยวหลุดครับโอ้โห ไซส์สวยแล้วครับ มาครึ่งโลได้ครับเดี๋ยวขออนุญาตบันทึกภาพครับครับมาแต้มแล้วครับโอ้แต้มนี้สวยแล้วครับ ประมาณครึ่งโลได้ครับ5-6 ขีดประมาณนี้ครับ โอ้ไซส์สวยครับ อีส้มครับตียังไงก็แดกครับ เต็มปากเต็มคำครับโอ้โหตีสองไม้โดนแล้วเป็นปลาคอนะครับ วันนี้ ตียากมากครับลมค่อนข้างจะแรงครับลมแรงแดดก็ไม่ค่อยออกอากาศก็เย็นนะครับปลาก็ไม่ค่อยจะกัด ก็หา จนได้ครับ โอ้สองแต้มหลุดบ้างอะไรบ้าง ตอนนี้สวยแล้วสวัสดีครับเดี๋ยวขออนุญาตบันทึกภาพครับ โอ้ลมแรงมากๆแล้วครับวันนี้ ส่งท้ายปีครับส่งท้ายปีครับ ส่งท้ายปีเก่าแล้วครับออกมาตีปลาส่งท้ายปีเก่า สวัสดีครับ